มาเลยนะครับผม โอเคครับผม โอ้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 โห scatter หกตัวนะครับผมโหผมเพิ่งลงเอ้ยเพิ่งเห็นนะเพิ่งเคยเห็นนะครับผมตั้งแต่เล่นเกมนี้มา
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายหรือไม่สุภาพ โปรดใช้จักรยานในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองหรือลุงข้างบ้านนะจ๊ะ
กราบสวัสดีนะครับผมก็วันนี้นะเรามาอยู่กับค่าย พี จี นั่นเองนะครับผมจะลองมาเล่นเกมที่เขาลือกันว่าค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับแล้วก็แตกยากมากนะครับผมเกมนี้นะครับผมเล่นทีไรก็เจ๊งทุกทีนะครับผมโอเคครับผมก็เกมนั้นมีชื่อว่า Treasure of Aztec นั่นเองนะครับของค่าย พี จี นะครับผมวันนี้เราฟาร์มอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับจะลองมาเล่นดูนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราจะหมุนที่ bet แปดบาทนะครับผมจัดไปเราจะไม่ซื้อ free spin นะรอบนี้นะครับผมเราจะไม่ซื้อ free spin ใดๆนะครับผม เราจะมาหมุนเป็นปกตินะครับ อ่ะ นะครับว่าวนะครับผมโอ้โหว่าวยาวๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับ โอ้โหนะครับก็ ใครนะผมที่สนใจนะเล่นเกมเดียวกับผมนะครับก็อยากเล่นนะครับก็สามารถ add ไปได้เลยที่ แอท บี จี วี สอง นะครับผมหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะลิงก์ auto ก็มีนะครับผมนะครับหรือจะ add ไป ทักคุยไปจีบแอดมินก็ได้นะครับโอเคครับมาต่อนะครับคูณ สี่ไปแล้วนะครับผมโอ้โหเข้ามาแปดสิบบาทนะวายมาต่อนะครับโอ้โห สามร้อยสิบสองบาทนะวายมาเต็มเลยนะครับโอ้โหแปดสิบหกบาทนะครับผม เย็ดเครอบแรกก็ล่อไปห้าร้อยเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมโอเค นะครับ ห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยสิบห้าบาทนะครับผมก็วันนี้ผมอาจจะพูดน้อยๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่สบายนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมลงคลิปช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่สบายจริงๆนะครับเพิ่งตื่นนะครับผม โอเคครับมาอีกครับสี่สิบสี่บาทมาต่อนะครับผม โอ้ยวายมานะครับผม สวยงามนะครับผมสามสิบสองบาทครับมาเรื่อยๆไหมไม่มาแล้วนะครับจบเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราได้เจ็ดร้อยแล้วนะครับผมเราฝากมาที่สองร้อยบาทได้กำไรมาห้าร้อยแล้วนะครับผม ห้าร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่สนใจนะครับผม ไม่ใช่เชิงว่าสนใจดีอยากได้นะครับเงินทุนนะครับผมเพื่อเอาไปเล่นนะครับก็สามารถ add ไปได้ที่ แอท บี จี วี สอง นะครับผมสมัครขั้นต่ำหนึ่งบาทนะครับสามารถเข้าไปในกลุ่ม ได้เลยนะครับผมในกลุ่มมีการแจกนะครับเงินสดทุกวันนะครับวันละห้าร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทห้ารางวัลนั่นเองนะครับแจกจริงนะครับไม่ต้องไลค์ไม่ต้องแชร์นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมล่ะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็เข้าไปสมัครซะนะครับผมผมไม่อยากให้พลาดกิจกรรมดีๆนะครับไม่ได้มาบ่อยๆนะครับผม โอเคนะครับผม ใครนะสายทุนฟรีนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับผมเตรียมเงินไว้นะครับผมหนึ่งบาทก็ได้นะสิบบาทก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครนะครับอยากได้สิทธิประโยชน์ที่มากกว่านะครับหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับผม แนะนำนะครับ โอเคครับ วายมาครับเรียบร้อยนะครับโอ้ดีเสียดายนะครับที่มันไม่มีตัวคูณนะครับผมมันเพิ่งมันเพิ่งลงนะครับโอเคครับสี่สิบหกบาทนะครับตอนนี้เราเหลือหกร้อยแล้วนะครับผมเริ่มถดถอยแล้วนะครับ โอเคครับ ปวดหัวว่ะนะครับผม โอเคสามบาทนะครับผมไม่มาต่อนะครับ โอเคสิบสองบาทนะครับ เก้าบาทหกสิบตังค์นะครับผมขอโอ้โหนึกว่าจะ scatter จะลงแล้วนะครับ ว่าวบ่อยยังวะ ว่าวจนแบบเสร็จแล้วนะตอนนี้ <laughs> นะครับผม ว่าวจนเสร็จแล้วนะครับโอ้โหมาไว้สามสิบหกบาทนะครับ มาเรื่อยๆนะเรื่อยๆไหมเรื่อยๆนะครับ วายมาอีกนะครับ คิงมานะครับ สุดยอดนะครับ แปดสิบสองบาทนะครับผม โอเคครับ ลงต่อนะครับ เต็มจอไปเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โหไม่มาต่อนะครับเสียดายเหมือนกันนะครับ โอเคครับสิบมานะครับผม โอเคครับคิงมานะครับ โอ้ ว้าวนะครับผม ว้าวดีจริงๆนะเกมนี้นะครับผม โอเคครับแปดสิบตังค์นะครับผมดีกว่าไม่ได้นะครับโอเคครับสิบเอ็ดบาทนะคูณสามเข้าไปแล้วนะครับผมสิบเก้าบาทนะครับ โอ้โห โห scatter ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยนะเลยไปแล้วนะครับผมจบเลยนะครับไม่น่ามานะครับไม่น่ามานะครับนั่นไงผมว่าแล้วนะครับแม่งหลอกฝันนะครับขายฝันจริงนะครับ โอ้โห โห scatter นะไม่ต้องลงมาหลอกนะครับผมถ้าจะลงก็ลงมาเลยนะครับผม โอเคครับผม มาอีกเปล่าไม่มานะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe อะไรนะกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมทุยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผม โอ้โหตอนนี้เราเหลือห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ ไปครับเพิ่ม bet สักหน่อยนะครับโอ้โห scatter ลงเลยนะครับเพิ่ม bet ปุ๊บ scatter มาเลยนะครับผมโอเคครับผม โอ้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 โห scatter หกตัวนะครับผมโอ้โหผมเพิ่งลงเอ้ยเพิ่งเห็นนะเพิ่งเคยเห็นนะครับผมตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะครับผมเพิ่งเคยเห็น scatter หกตัวเป็นขวัญตาครั้งแรกนะครับผม โอ้โห คราวนี้เราก็ต้องมาวัดกันนะครับว่าข้างในเกมนะครับเราจะแตกหรือเปล่านะครับผม <laughs> ครับคูณสองนะครับคูณเข้าไปเป็นคูณสี่แล้วนะครับ ว่าวไปโชว์นะครับโชว์นะครับผมว่าวไปนะครับ ว่าวเก่งนะครับว่าวเก่งนะครับผม เรียบร้อยนะว่าวเก่งนะยิงนะครับผม โอ้โหว่าวหมดเลยนะครับผม โอ้โหเพิ่งลงนะครับ เชี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห มันไม่ได้อะครับผมแบบนี้ โอ้โห โอ้โหไม่ลงต่อในรอบสุดท้ายนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับไอ้ร้อยสิบสองบาทนะครับผมเฮ้ยสิบสี่รอบ scatter หกตัวนะเว้ย เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเฮียอะไรครับโอ้โห ลงงี้อย่าลงเลยดีกว่านะครับ <laughs> ไปครับผมขอซื้อต่อเลยครับผมที่ หกร้อยบาทนะซื้อแม่งหมดเลยนะไหนๆแม่งก็หลอกแล้วหลอกฝันผมแล้วนะครับผมก็ต้องซื้อนะครับผม ต้องตามคือได้หกร้อยมันน้อยไปนะครับผมขอสักพันหนึ่งแล้วกันนะครับผมหนึ่งสองร้อยบาทนะได้พันหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดนะครับผม โอเคครับ ยี่สิบแปดบาทนะครับผมมาต่อนะโอ้ยไม่มานะครับผม เกมนี้แม่งดูยากนะครับไม่สั่นให้ผมเลยนะครับ โหว้าวนะครับรอบนี้น่าจะน่าจะเจ๊งนะครับ โอ้โหมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับโอ้ยคูณแปดเข้าไปเจ็ดสิบหกบาทนะครับ โอ้ยเจ็ดสิบสองบาทนะครับ ได้เท่าไหร่ครับผมสองร้อยห้าสิบหกบาทนะยังเหลืออีกสี่รอบนะครับ อย่านะขอร้องนะครับขออย่าเจ๊งก็พอนะครับ ไปครับสองร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับผมอุ้ยสองร้อยหกสิบแปดบาทนะครับผม ไปอีกสองร้อยสามสิบนะครับผม โอ้โหมาแล้วครับผมมาแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนึกว่าแต่จะไม่แตกแล้วนะครับผมเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับผมโอเคนะครับก็มาอีกครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผม เอ้ยหนึ่งร้อยแปดบาทนะครับผมมาเรื่อยๆนะครับ โอเคตอนนี้เราได้พันสองแล้วนะเอ้ยพันสามแล้วนะครับ โอเคครับว้าวนะครับผม เท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับผมโอเคนะครับผมก็พอแล้วครับผม ได้มา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับพอแล้วนะครับก็วันนี้นะถ้าผมพูดผิดๆพูดขัดๆหรือพูดไม่รู้เรื่องนะต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมไม่สบายนะครับผม ก็อาจจะมีอาการติด ติดหงึกติดอะไรบ้างนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะให้ด้วยให้กันด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะสวัสดีครับ
だって多いんだもん、笑顔咲く君とつながってたい。もしあの向こうに見えるものがある。